เมื่อคืนที่ผ่านมาทราบใช่ไหม ตีหนึ่งครึ่ง โอ้โหนอนอยู่ที่บ้านท่านผู้ชมอยู่กรุงเทพโซนไหนเนี่ย ฮะ ฟ้าร้องฟ้าผ่า เออตั้งใจจะไปคือตอนนั้นก็อยู่บนที่นอนไง เพิ่งนอนไปแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวตีสามต้องตื่น
รัชดานะครับ
เสียงโคมคามโคมคาม
ที่ตัดกับ
ฟ้าร้อง
ลาดพร้าวนะครับน้ำได้ท่วมแล้วนะครับ
ไม่รู้ว่าตกขนาดไหนด้วย
หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับ
รู้แต่ว่าตอนตีสาม ตีสามหน้าช่องสาม ลามขึ้นมาบนฟุตบาทเลย น้ำท่วมพระรามสี่หน้าช่องสาม ทีมงานต้องโทรศัพท์แจ้งผมทีเดียวพิยุทธน้ำท่วมหน้าช่อง ขับมาระวังนะ นี่ไง เมื่อคืนที่ผ่านมา คาดว่าอ่วมที่สุดคือรัชดาภิเษก
กรมทางหลวง กรณีน้ำท่วมขัง ขณะนี้น้ำแห้งเป็นปกติค่ะ
นี่ไงฝนตกพายุร้องฟ้าผ่าดังมากตีสองตื่นขึ้นมาเลยที่เจริญกรุงเห็นไหม บางคนบอกหลังคาสะเทือน ฟ้าร้องดังมาก แล้วก็ท่วมหนัก ล่าสุดเช้าวันนี้นะฮะ มีรายงานว่าเกิดน้ำท่วมขังบนถนนหลักหลายสายในกทมโดยเฉพาะรัชดาภิเษก เช้าแล้วนะ น้ำท่วมสูงบริเวณช่วงแยกรัชดาลาดพร้าว หน้าศาลอาญาไปถึงแยกรัชโยธิน รวมถึงบางส่วนของถนนลาดพร้าว รถเล็กสัญจรไม่ได้ ล่าสุดตีห้าที่ผ่านมาสน.พหลโยธินประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนว่าปิดการจราจรชั่วคราว บนถนนรัชดาภิเษกขาเข้าและขาออกทั้งสองฝั่ง ตั้งแต่แยกรัชโยธิน จนถึงแยกรัชดาลาดพร้าว แยกรัชโยธินถึงแยกรัชดาลาดพร้าว ปิดเลย รัชโยธินถึงแยกรัชดาลาดพร้าวก็หน้าศาลอาญานั่นแหละ ทั้งสองฝั่งเลย ปิดการจราจรเนื่องจากมีน้ำท่วมสูง นึกออกไอ้ที่นี่เนี่ยคือตำนาน น้ำท่วมเมื่อไหร่เนี่ยไอ้ที่นี่นะถ้าเกิดขึ้นเนี่ย รถจะไปจอดอยู่บนสะพานคือลงไม่ได้อะ นึกออกไหม เคยเกิดขึ้นบ่อยเลย รถจอดบนสะพานนั่นแหละมันลงไม่ได้ ไอ้ที่ลงไปข้างหน้าเนี่ย นิ่งอยู่ข้างหน้า หกโมงครึ่งนักข่าวเราลงพื้นที่บริเวณนี้ ซึ่งล่าสุดระบายหมดแล้วนี่ ระบายหมดแล้วอ่ะกรุงเทพก็โอเคอยู่นะ ยังเหลือท่วมขังบริเวณปากท่อระบายน้ำและบางเลนของรถกทมเร่งเดินเครื่องสูบน้ำบริเวณแยกรัชดาลาดพร้าวอย่างเต็มกำลัง จราจรก็เร่งระบายการจราจรโดยบอกกับนักข่าวเราว่าเปิดได้แล้ว การจราจรทั้งขาเข้าขาออกเพราะน้ำลดตั้งแต่ประมาณหกโมง คือเกิดท่วมตั้งแต่ตีสอง หลังฝนตกหนัก รถที่สัญจรมาทางแยกสุทธิสารต้องจอดค้างบนสะพานข้ามแยกรัชดาลาดพร้าวไม่สามารถสัญจรได้ แล้วตอนนั้นเนี่ยมันติดสะสมถึงแยกสุทธิสาร น้ำถึงเข่า แต่ล่าสุดหกโมงเปิดการจราจรได้ปกติหลังน้ำลด สิ่งที่ตามมาหลังน้ำลดคืออะไร ป้ายทะเบียน บานเลย ป้ายทะเบียนรถหลุด ใครที่ทำป้ายทะเบียนหลุดให้ไปสอรับได้ที่สน.พหลโยธิน นักข่าวเราออกสำรวจปรากฏว่ายังท่วมอีกหลายจุดพหลโยธินขาเข้าช่วงหน้ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและสวนจตุจักร น้ำขังไปเลนหนึ่ง เลยขอบฟุตบาท <coughs> แล้วซอยย่อยอีกหลายซอยในย่านรัชดาภิเษกพหลโยธินผอ.สำนักระบายน้ำกทมเจษฎาจันทรประภาบอกว่า เกิดจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่ตอนใน สูงสุด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดมิลลิเมตร เขตปทุมวัน และก็ยังที่เกินห้าสิบมิลลิเมตรในหลายพื้นที่ ทำให้เครื่องสูบน้ำระบายไม่ทัน รัชดารัชดาลาดพร้าวน้ำท่วมสูงสามสิบเซนทั้งสองฝั่ง รถต้องจอดค้างบนสะพาน ก็ต้องเร่งแก้ปัญหาอย่างที่บอกไปนี่แหละจนกระทั่งหกโมงจึงเปิดได้ ยืนยันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากผู้อำนวยการสำนักระบายน้ำกทมว่า เป็นเพราะฝนตกหนักจริงๆไม่ได้เกิดจากแม่น้ำเจ้าพระยาไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับน้ำเหนือเป็นน้ำฝน นี่ฮะ อ้าว ช่วงเช้า อาจจะมีปัญหาถนนหรือซอยบางเส้นที่มีน้ำท่วมสะสม อันนี้คือเมื่อคืนที่ผ่านมา อ้าว น้ำท่วม เอารอท่านผู้ชมนิดหนึ่ง อืม รัชดาลาดพร้าวท่วมจนชิน ชินจริงเหรอ อืม อืม ระดับน้ำเขื่อนภูมิพลล่าสุดรอแปดโมงเช้าออกมายัง เอามาแล้ว เพราะเมื่อวานนี้ก็ยังสูงอยู่ เมื่อวานนี้เนี่ยของเมื่อวานเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนแปดโมง เช้านี้ล่าสุด เก้าสิบเก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ของความจุเขื่อน ยังรองรับน้ำได้เนี่ย หกสิบสองล้านลูกบาศก์เมตร หรือ ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ โดยที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นมา ระบายน้ำเพิ่มเป็น ห้าสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตร เมื่อวานนี้เนี่ยน้ำไหลเข้า หกสิบห้าจุดสองแปด ก็ยังไหลเข้ามากกว่าไหลออกอยู่ แต่ระบายเพิ่มไง มันก็ยังไม่เต็ม ขาดอีกนิดหนึ่ง ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบ อ่ะ หกสิบสองจุดสองสาม ล้านลูกบาศก์เมตร อันนี้คือเขื่อนภูมิพลล่าสุด แล้วเหลือกี่เซนเขาแจ้งไหม เหลือกี่เซนถึงสันเขื่อนอ่ะ ขณะนี้เนี่ยปริมาณน้ำกักเก็บเนี่ยเกิน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะ ขณะนี้นะ เกินกว่า หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร อืม
สิบแปดเซนถึงขอบอ่าง
อ่าสิบแปดเซนเห็นไหม สิบแปดเซนติเมตรถึงขอบอ่าง สิบแปดเซนก็ประมาณนี้ไหม อ่าประมาณคืบหนึ่งเนี่ยนะ จะถึงขอบอ่างแล้วนึกออกใช่ไหมขอบอ่างอ่ะ เหลือสิบแปดเซน อืม อ้าว จะเริ่มไหม ท่านผู้ชมอยากได้เรื่องอะไรก่อน <coughs> เอาเรื่องอะไรก่อน เนี่ยกรมอุตุบอกว่าวันนี้จะเริ่มหนาวแล้ว หนาวจริงๆหนาวเพราะฝนมันตกน้ำมันท่วม ยังไม่ได้เป็นหนาวแบบเดินเดินลงมาแห้งๆแล้วลมมากระแทกผิวอะยังไม่มี